น้องฝากถามมา ปัญหาว่า น้องบอกว่ารู้วิธีสร้างกรรมใหม่แล้วแต่ว่าไม่รู้วิธีให้กรรมเก่าหมด พระอาจารย์ช่วยอธิบายวิธีที่จะทำให้กรรมเก่าหมด
รู้วิธีอะไรใหม่แล้วนะ
รู้วิธีสร้างกรรมใหม่ สร้างกรรมใหม่ฮะ
ต้องบอกว่ารู้วิธีของการเกิดขึ้นแห่งกรรมใหม่
ครับ
ใช่ไหม
ครับแต่ไม่รู้วิธีที่จะดับกรรมเก่า
ดับกรรมเก่า เราต้องรู้จักเรื่องของกรรมดีกว่า
ครับ
กรรมใหม่กรรมเก่าต้องอาศัยผืนนาอยู่ดี
ครับ
จะเป็นกรรมเก่ากรรมใหม่ก็ตามมันก็คือผืนนา คือสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร โดยมีวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยอยู่ นะ
ครับ
รวมแล้วเป็นขันธ์ห้า ผัสสะณปัจจุบันเป็นกรรมใหม่
ครับ
นะ สิ่งที่ได้มาแล้วเนี่ย
เป็นกรรมเก่า
นะเป็นกรรมเก่า
ครับ
ซึ่ง สิ่งที่ได้มาแล้วกับสิ่งที่กำลังจะได้ มันก็อยู่ในขันธ์ห้า ถูกต้องไหม
ครับ ถูกครับ
มันก็อาศัยขันธ์ห้าดังนั้นมารู้จักขันธ์ห้าดีกว่า นะไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะกรรมเก่าจะ
ดับยังไง
ดับไปได้ยังไง
ครับ
พอรู้จักผืนนาชัดๆว่ามันคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร นะ สี่ธาตุเป็นที่ตั้งเป็นผืนนา นะ แล้วเราก็รู้ว่า ผืนนาหรือสี่ธาตุเนี่ยเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ตัวเราของเรา มันก็จะเป็นเหตุให้ไม่ว่าจะผัสสะใหม่หรือของเก่า เราก็จะดับได้หมด เพราะเราเข้าใจความเป็นผืนนา
ครับ
นะ ดังนั้นเวลาโยมอยู่กับลมหายใจหลุดไปคิดนั่นแหละลืมกายลืมลมแล้ว ถูกต้องไหม ลืมลมแล้วเราถึงต้องดึงกลับมาลมไง ใช่ไหมเพราะเรากำลังหลุดไปคิด พระศาสดาก็บอกเนี่ยขณะที่หลุดไปคิดเนี่ยเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยปุณพวาพินิพติแล้วนะ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวเกิดขึ้นแล้วนะเห็นไหม อยู่ในภพตรงนี้อยู่ตรงนี้ดีแล้วนี่เต่าหดหัวในกระดองนี่ เพราะอยู่กับกายปุ๊บเป็นเต่าหดหัวในกระดองเลยเห็นนะกายคตาสติ เนี่ย ภิกขุก็พึง ตั้งมโนวิตก ไว้ในกระดองนะ อารมณ์การภาวนาเนี่ย นะ ก็เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว เป็นอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่ามันจริงตามนั้นนะ แม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ จิตมันไม่ฟุ้งอ่ะไม่ฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆเนี่ยเรียกว่าสงบละ หรือเรียกอย่างว่าสังวรสำรวมอินทรีย์ อินทรีย์สังวรสงบละเอามาอยู่ที่นี่ นะ เวลาจิตสงบปุ๊บกายสงบไหม สงบเพราะจิตไม่ขยับเพราะจิตไม่ขยับกายสงบ นะ อานาปานสติเนี่ยทำให้จิตไม่ไหวโคลงแล้วพระองค์บอกพอจิตไม่ไหวโคลงเนี่ยกายก็จะไม่ไหวโคลง นะ ถ้าจิตเราไหวโคลงกายก็จะไหวโคลง นะ